สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลงเลข รัฐบาลไทยนะฮะงวดวันที่1เดือน12ปี67นะมันดูตัวเด่นกันทั้งเลยนะครับ จะพยายามทำคลิปมันสั้นลงช่วงนี้ไม่มีเวลา ผมกำลังคิดสูตรหวยลาวนะ หวยลาวหวยฮานอยฮะกำลังคิดก็ใช้มา เกือบเดือนแล้วเดินดีฮะเดินดีก็ มีโชคบ้างมีลาภบ้างฮะผลัด กันไปนะมาดูฮะ <coughs> เลขเด่นฮะ เด่นผมจะยกตัวอย่างมา ไม่กี่สูตรฮะ เด่นที่เดินดีนะฮะ ก็ มี เนี่ยสูตรนี้นะ5 9 4ฮะ สูตรแม่สูตรนะดูแม่สูตรนะ แม่สูตร1 4 5นะ นี่แม่สูตรนะฮะ1 4 5ชน4กับ5นะ มาดูสูตรที่4ตัวนะ8 9 0 1นะ ตัวนี้มี9นะ ถือว่าเท่ากับว่าสูตรเนี่ยใช้ได้นะ นี่มันผมสรุปให้เลยนะผมทำสั้นๆเลยนะ สรุปให้เลยนะไปเลือกใช้นะฮะ เลขบนนะฮะ2ตัวบน2ตัวนะครับ ที่ผมทำไว้แล้วนะฮะตัดทุกสูตรนะ สูตรเด่นสูตรดับตัดทุกสูตรนะ1 4นะ1 7 1 9 6 9 7 1 7 3 7 4 8 1 9 1 9 4แล้วก็9 6นะ มีกี่ชุดนะมีกี่ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ชุดนะ11ชุด ที่ผมตัดทำไว้นะผมทำชุดตรงนะฮะ ถ้าใครอันนี้ก็ไปกลับเอาได้อาจจะออกตัวกลับก็ได้นะฮะ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับท่านกลับเอาเองก็ได้นะครับ บางทีผมก็ หลายงวดแล้วนะที่ผมตัวผมเองผมก็ไปทางตรงเลยนะแต่มันออกตัวกลับนะ ถ้าออกเบิ้ลออกหาบมาก็ต้องขออภัยนะ ก็สูตรไม่ได้ทำเบิ้ลหาบนะ สูตรเบิ้ลหับสูตรเลขคู่ทำยากนะฮะไม่มีอาจารย์ไหนเขาทำกันนะฮะ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับเนี่ย เลขบนนะครับสองตัวบนนะครับ มาดูเลขที่ว่าผมคัดไปชนอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรหนึ่งก็จะมี0 1และ2นะ 0และ1นะ ผมตัดมาแล้วมันจะเหลือแค่นี้นะฮะ มี1 4 1 7 1 9 6 9 7 1 7 3 7 4 8 1 9 1 9 4 9 6นะแล้วก็มาดูตัวนี้ด้วยนะฮะดูตัวนี้ประกอบ เลข5นะเลข5มาอยู่ในสูตรนะเลข5มันติดเด่นดับนะแต่อาจจะมานะ5ติดดับนะ ติดดับ ถ้า5ตัวนี้มานะ ถ้า5มาก็ มาคัดเอาก็ได้ฮะ เอาใส่พวกนี้ฮะ แต่ผมก็ทำตามสูตรนะ คือ5ผมติดดับนะ โอเคนะครับเหลือ9กับ4นะ เลือกเอาทั้งเนี่ย9 4บางทีมา2ตัวก็ได้นะ9กับ4นะ เลือกเอานะครับใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของท่านด้วยนะครับ เลขชุด2ตัวบน งวดวันที่1เดือน12ปี67นะครับ หน้าจอนะครับเซียนโต๊ดนะครับ นะ ลงให้วันนี้วันที่25นะ25เดือน12เดือน11ฮะ ปี67นะ วันที่ฮะ แคปหน้าจอฮะก็เลือกใช้นะครับ ส่วนสูตรวิ่งสูตรวิ่งฮะอยู่ในนี้นะฮะแต่ว่าผมไม่เจาะให้นะเพราะว่ามันจะใช้ ก็ท่านจะปวดหัวกันนะฮะก็เลือกเอา2ตัวนะฮะนี่ผมทำชุดตรงนะทำชุดตรงแล้วก็เลือกกลับเอาก็ได้ฮะ นะฮะเลข5นี่ก็ยังอยู่ในสูตรนะถ้าใครชอบเลข5ก็ไปเลือก จับเอานะฮะใครมีเลขในใจนะฮะถ้าติด5นะไปเลือกจับเอา59 58ก็ได้นะฮะ51 50นะโอเคนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมว่าผมจะไลฟ์สดนะครับเพราะว่า <coughs> บางทีทำเลขผมไม่มีค่อยมีเวลาบ้างนะผมว่าจะทำสดนะเพราะว่าดีผู้ติดตามยังไม่ถึง1,000 คนนะ ทาง YouTube ไม่อนุญาตนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ แนะนำเพื่อนฝูงได้แชร์เพื่อนฝูงให้มาดูได้นะผมจะไลฟ์สดนะ คนที่ดูไลฟ์สดผมจะได้เปรียบนะผมก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเลขไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ